คานธีเกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ในแคว้นคุชราต ทางทิศตะวันตกของประเทศอินเดีย มารดาของเขาเป็นภรรยาคนที่สี่ของบิดาของเขา คานธีในวัย สิบสาม ปีจึงได้สมรสกับเด็กหญิงชื่อกัสตุรบา ซึ่งอายุมากกว่าเขาประมาณหกเดือน คานธีและกัสตุรบามีบุตรและธิดารวมกันทั้งสิ้นห้าคน แต่คนหนึ่งเสียชีวิตตั้งแต่ยังเป็นทารก ทำให้เหลือสี่คน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด มีบุตรคนแรก ครอบครัวได้ส่งคานธีไปศึกษาวิชากฎหมายที่ประเทศอังกฤษ โดยคานธีได้ให้คำสัญญากับมารดาก่อนจะเดินทางว่า จะไม่รับประทานเนื้อสัตว์และสุรา และจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสตรี เมื่อไปถึงประเทศอังกฤษ คานธีพบปัญหาใหญ่ในการดำเนินชีวิตในช่วงนั้น เกี่ยวกับวัฒนธรรม มารยาท สิ่งปลูกสร้างต่างๆในประเทศอังกฤษ ที่แตกต่างจากบ้านเกิดของตน ซึ่งปัญหาหลักของคานธีเป็นปัญหาเกี่ยวกับด้านอาหาร อาหารในสมัยนั้น หากไม่ใช่เนื้อสัตว์จะมีรสชาติจืดมาก จึงเป็นจุดเริ่มต้นของคานธีที่ได้รู้จักกับอาหารมังสวิรัติ และเมื่อคานธีสำเร็จการศึกษาและสอบเนติบัณฑิต คานธีก็ได้เดินทางกลับสู่ประเทศอินเดีย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เพื่อประกอบอาชีพ คานธีได้งานชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้คานธีกลายเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเวลาต่อมา งานชิ้นนั้นคือ ไปเป็นทนายว่าความให้ลูกความในประเทศแอฟริกาใต้
คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม คานธีได้เดินทางไปประเทศแอฟริกาใต้ แต่ประสบปัญหาโดนเหยียดสีผิว นับแต่นั้นมา คานธีก็ได้เข้าสู่การเรียกร้องสิทธิมนุษยชนของชาวผิวสีในแอฟริกาใต้ คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก คานธีพาครอบครัวมาอยู่ด้วยกันที่แอฟริกาใต้ คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คานธีกลับสู่อินเดียในช่วงต้นปี คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง คานธีเดินทางกลับอินเดียเพื่อไปประกอบอาชีพต่อ แต่มีเสียงเรียกร้องจากชาวอินเดียในแอฟริกาใต้ให้ช่วยเหลือ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง คานธีใช้วิธีสัตยาเคราะห์ ซึ่งคือการไม่ร่วมมือในกฎที่ไม่ยุติธรรม โดยไม่มีการใช้กำลัง ซึ่งวิธีนี้ได้ผลดีมาก คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า คานธีเดินทางกลับมาถึงอินเดียที่เมืองบอมเบย์ และคานธีเดินทางไปหารพินทรนาถฐากูร มหากวีแห่งอินเดีย และรพินทรนาถฐากูรนี้เอง ได้ขนานนามคานธีว่า มหาตมะ อันแปลว่า ผู้มีจิตใจสูงส่งให้แก่คานธีเป็นคนแรก คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก คานธีเริ่มก่อกลุ่มเคลื่อนไหว เรียกร้องสิทธิเสรีภาพให้แก่ประชาชนอินเดีย คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ได้มีการประกาศกฎหมายโรแลต ซึ่งเป็นกฎหมายที่กดขี่ชาวอินเดีย คานธีจึงประกาศขอความร่วมมือว่า ในวันที่ สามสิบ มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ขอความร่วมมือให้คนอินเดียหยุดงาน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ได้เกิดเหตุใช้กำลังต่อสู้กันอีกครั้ง คานธีถูกจับกุมอีกครั้งในฐานะผู้ก่อความไม่สงบ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คานธีถูกปล่อยตัว คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คานธีหวนกลับสู่สังเวียนการเมืองอันเร่าร้อน เพราะต้องการประท้วงกฎหมายอังกฤษที่ห้ามคนอินเดียทำเกลือกินเอง เป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่จะไม่ให้คนอินเดียใช้ทรัพยากรของอินเดีย โดยในวันที่ สิบสอง มีนาคม คานธีได้เริ่มสัตยาเคราะห์เกลือ
คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คานธีถูกเชิญตัวไปร่วมประชุมหารือกับรัฐบาลอังกฤษ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ภรรยาคานธีได้เสียชีวิตลง คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นายกรัฐมนตรีคนใหม่ประกาศจะให้อินเดียได้ปกครองตนเอง คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ได้เกิดความขัดแย้งระหว่างชาวมุสลิมและชาวฮินดูในอินเดีย คริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบเจ็ด การเจรจาตกลงระหว่างพรรคคองเกรสกับสันนิบาตมุสลิม เมื่ออินเดียได้รับเอกราชจะแบ่งประเทศเป็นสองส่วน โดยให้พื้นที่ที่คนส่วนใหญ่เป็นคนฮินดู เป็นประเทศอินเดียของพรรคคองเกรส แล้วพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่เป็นคนมุสลิม ให้เป็นประเทศปากีสถาน ปกครองโดยสันนิบาตมุสลิม
สิบหก สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด อินเดียเป็นอิสระจากอังกฤษโดยสมบูรณ์ อินเดียได้แตกออกเป็นสองประเทศ คือ อินเดียของชาวฮินดูกับปากีสถานของมุสลิม สิบสาม มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คานธีต้องการไปปากีสถานเพื่อสมานฉันท์กับชาวมุสลิม แต่ถูกคัดค้านจากชาวปากีสถาน สิบแปด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด องค์กรประชาชนในนิวเดลีให้คำมั่นว่าจะพิทักษ์รักษาชีวิต ทรัพย์สิน และศาสนาของชาวมุสลิมอย่างเต็มที่ คานธีจึงกลับมากินอาหารอีกครั้ง สามสิบ มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ในตอนเย็นขณะที่คานธีกำลังสวดมนต์ไหว้พระตามกิจวัตร ขณะที่คานธีกำลังพูดว่า เหราม แปลว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า นาทูรามโทเส ชาวฮินดูผู้คลั่งศาสนา ไม่ต้องการให้ฮินดูสมานฉันท์กับมุสลิม ได้ยิงปืนใส่คานธีสามนัด จนคานธีล้มลงและได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาในวัย เจ็ดสิบแปด ปี